สวัสดีครับคุณผู้ชมผม Nae Thachakorn คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีสร้างทางลัดเคลียร์ข้อความต่างๆที่แถบการแจ้งเตือนนั่นเองนะครับ เราไปดูวิธีการทำกันเลยครับ อันดับแรกเข้าไปที่ Play Store แล้วพิมพ์คำว่า Clear Notification C L E A R เว้นวรรค N O T I F I C A T I O N แล้วก็ค้นหาครับ ตัวแอปก็จะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ฮะ Clear Notification แล้วก็แตะเข้าไปครับ นะฮะจะเป็นแบบนี้ ทำการติดตั้งเลยครับ ผมจะวางลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนะครับคุณผู้ชมก็ใช้นิ้วแตะที่ชื่อคลิป ในส่วนของคำอธิบายก็จะเด้งขึ้นมาพร้อมกับลิงก์นะครับก็ให้คุณผู้ชมแตะไปที่ลิงก์เพื่อทำการดาวน์โหลดหรือว่าติดตั้งได้เลยนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วเปิดใช้งานครับ ตอบโอเค หลังจากนั้นนะครับ การเข้าใช้การแจ้งเตือนนะครับเราก็เปิดใช้งานนะครับ ตรง Clear Notification นะครับเปิดเลยครับ นะหลังจากนั้น ตอบอนุญาตครับด้านล่าง แล้วก็แบ็กกลับครับ หลังจากนั้นนะครับให้คุณผู้ชมกดปุ่ม Home ออกจากหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ อันดับต่อไปให้คุณผู้ชมนะครับเข้าไปดูหน้าตาของไอคอนแอปเมื่อสักครู่นี้ที่เราทำการดาวน์โหลดมานั่นเองนะครับก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยครับ Clear Notification นะครับคราวนี้วิธีการใช้งานนะครับให้คุณผู้ชม ปกติเวลามีการแจ้งเตือนมานะครับเราจะทำการใช้นิ้วปัดลงใช่ไหมครับ เนี่ยครับปัดลงมาลักษณะแบบนี้ นะครับถ้าเกิดมีการแจ้งเตือนไม่ว่าจะเป็น ข้อความนะครับในส่วนของ Messenger หรือจะเป็น ไลน์ อ่ะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างนะครับผมจะส่งข้อความ ไลน์ มานะครับ อ่านะครับตอนนี้มีข้อความ ไลน์ เข้ามาแล้วปกติเวลาเราจะลบนะครับเราก็ ต้องลูดลงมาในส่วนของแถบการแจ้งเตือนนะครับ นี่ฮะมี ไลน์ ส่งมาหรือจะเป็น Messenger หรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เราจะต้องลบนะลูดลงมาก่อนแล้วค่อยมาลบทีหลังใช่ไหมครับ เนี่ยครับคราวนี้มันก็ไม่มี ไม่มีเนื้อหาเลยว่าข้อความที่แจ้งเตือนแล้วนะครับ คราวนี้นะครับเรามาใช้อีกหนึ่งวิธีนะครับแต่ผมจะปัดขึ้นก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งข้อความมาใหม่นะครับ อ่านะครับข้อความมาใหม่นะครับ คราวนี้นะครับเราไม่ต้องรูดลงแบบนี้แล้วนะครับนะมันจะมีข้อความมาใหม่จริงๆจะจะต้องรูดลงแล้วก็มาลบตรงนี้ใช่ไหมครับนะคราวนี้ไม่ต้องรูดลงนะครับเราสร้างเส้นทางลัดแล้วนั่นก็คือในส่วนของตรงนี้ครับ Clear Notification นะครับ นี่นะฮะข้อความยังอยู่นะครับอ่าตอนนี้เราไม่ต้องใช้นิ้วรูดนะครับเรามาถึงแล้วก็กดเคลียร์เลย ปรับแค่นี้ครับนะในส่วนของข้อความที่อยู่บนแถบการแจ้งเตือนก็จะหายไปแล้ว เห็นไหมครับไม่มีแล้ว และนี่ก็คือวิธีสร้างทางลัดในการเคลียร์ข้อความที่อยู่บนแถบการแจ้งเตือนนั่นเองนะครับ ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนทันทีที่ผมมีคลิปใหม่ๆนั่นเองหากมีข้อสงสัยก็สามารถที่จะส่งข้อความมาทางคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผม Nae Thachakorn ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ